หนึ่งหากเราต้องการที่จะใช้อันที่สองนะครับ ซึ่งเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่วางไว้ด้วยกันนะครับ เรา ควรจะต้อง ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อีกเช่นกันนะครับ ต่อถูกต้องนะครับ พอต่อเสร็จแล้วเนี่ยที่หน้าจอจะปรากฏคำว่า ถามแล้วแน่ใจว่าจะใช้จนใช่หรือไม่นะครับ เราสามารถที่จะไปเลือกตรงทีวีได้นะครับ เราเข้าไป ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับ จะมีเลือกสามารถ เลื่อนโยกไปทางซ้ายทางขวาได้นะครับ ปรับตามที่ต้องการได้นะครับ หลังจากนั้นมาเรากดย้ำไปอีกทีนะครับ เราต้องมีการเปิดที่เครื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะงั้นสัญญาณก็จะไม่สามารถหาได้นะครับ กดปุ่มด้านข้างแช่นะครับ สัญญาณก็จะเข้าไปหานี่แล้วครับ อันนี้จะออกยากนิดหนึ่งครับ ถ้าเรายังติดคาเบตอยู่อย่างนี้นะครับ เราควรจะต้อง ออกมาไว้ข้างนอกก่อน หรือถ้าจะออกมาตรงนี้ออกด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ขณะเดียวกันที่เราปิดกับทีวีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ ทีวีทั้งปิดไป แต่ว่า ตัวอุปกรณ์ laryngoscope ตัวนี้ก็ยังคงเปิดใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็ถูกใช้ไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดมาอีกครั้งหนึ่งก็แน่นอนว่าแบตเตอรี่ต้องออกไปชาร์จก่อนถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องให้ความระมัดระวังอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ต้องปิดตัวอุปกรณ์นี้ก่อนนะครับ อุปกรณ์นี้เราปิดด้วยใช้ปุ่มนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะปิดแล้วนะครับ อ่า ส่วนนี้ไฟจะดับนะครับ อันนี้ยังคงติดอยู่นะครับ เราก็ปิดอีกเช่นกันนะครับ ปิดที่ตรงนี้ กดแช่ไว้นะครับ อ่า ไฟดับแล้วนี่คือดับแล้วครับ ส่วนสัญญาณทีวียังติดอยู่นะครับ เป็น no signal นะครับ อีกสักพักก็จะดับไปอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเราเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราลองดูนะครับ อ่า นี่ติดแล้วนะครับ แต่สัญญาณภาพจะไม่ปรากฏตรงนี้นะครับ เพราะเราเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ ทีวียังไม่มานะครับ อ่ะ เราก็ ไปควานหาตรงนี้อีกทีนะครับ กดครั้งหนึ่ง ครับ อันนี้ปรากฏว่า no signal นะครับ ไม่ต้องตกใจ ครับ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเรายังไม่ได้ควานหาสัญญาณไม่เจอนะครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าเราเปิดมาสักพักหนึ่งจอยังไม่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเขาเครื่องนี้ ยังควานหาสัญญาณไม่เจอนะครับเพราะว่าอาจจะมีการต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ถึงสอง สองช่องนะครับเราค้นหาที่กดนี้ครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเลือกไปที่ Input นะครับเราเลือกไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งอย่างนี้นะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าก็จะมีภาพที่ปรากฏขึ้นมานะครับบนหน้าจอตามที่เราเลือกไว้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูถ้าเราเปิดอีกอันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าตัวนี้ติดแล้วนะครับ ถ้าเราจะเปิดหาอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นของนี้นะครับเราเข้าไปที่ ตัวช่องสัญญาณนะครับเราก็เลือกไปที่ Input นะครับเราเลือกที่ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง เราต้องรู้นะครับว่าสัญญาณช่องไหนที่ต่อเครื่องไหนไว้นะครับก็จะทำให้ใช้งานที่อันนั้นได้เลยนะครับเราต้องการเลือกที่ทีวีด้วยนะครับ จะกลับไปที่อันเดิมทางไงเรากดไปที่ตรงนี้นะครับ Input พอเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง